เพิ่มเติมสิ่งดีๆให้กับไลน์ของเรา ไปดูกันเลยครับ จะบอกให้ทั้ง Android แล้วก็ iPhone นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูที่ iPhone กันก่อนเลยนะครับ ไปที่ App Store แล้วแตะพิมพ์ในช่องค้นหาลงไปเลยครับว่า ไลน์ เลือก ไลน์ ครับ พอเจอ ไลน์ เสร็จปุ๊บนะครับ ถ้ามันมีคำว่าเปิดแบบนี้กดที่ตัวโลโก้ของเขาแบบนี้ กดอัปเดต เมื่ออัปเดตเสร็จปัดทั้งหมดออกไปเลยครับ แล้วให้เราทำการปิด กดปิดก่อนเลยครับ เมื่อปิดแล้วเราก็เปิดขึ้นมา Android ไปที่ Play Store แล้วแตะที่ช่องค้นหาพิมพ์ลงไปเลยครับว่า ไลน์ กดค้นหาแล้วให้แตะไปที่โลโก้ ไลน์ ถ้ามีคำว่าอัปเดตให้กดอัปเดตได้เลย แต่ถ้าไม่มีคำว่าอัปเดตให้เรากดปัดทั้งหมดออกไปเลยครับ หลังจากนี้ให้กดปิดแล้วเปิดมือถือใหม่ขึ้นมาครับ แต่ถ้ามือถือของใครมีคำว่า Reboot ก็กด Reboot ได้เลย เคล็ดลับดีๆแบบนี้ฝากแชร์ไปบอกเพื่อนๆกันด้วยนะครับ ใครแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วครูหนึ่งทราบด้วยนะครับ ครูหนึ่งสอนดี